ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่อง ลิขิตกามเทพ ละครแนวดราม่า รัก เศร้า เคล้าน้ำตา แอะและการตบ มีทางตบด้วยฝ่ามือ และมีทางตบด้วยอุปกรณ์
อันนี้ฮะฝีมือพี่แอนครับ ตบซ้ายตบขวาเข้าขวานี่พอดีนะฮะ เนื้อหลุดเลย
โธ่พระคุณ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่แอนทำให้พระเอกของเจ พระเอกของเรื่องต้องได้รับบาดเจ็บ แอนก็รู้สึกผิดและแสดงความเป็นห่วงเป็นใยด้วยการขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่
เลยอุ้ยนี่ไงนี่ ให้ดูเห็นป่ะเนี่ยเพราะว่าไปจิกเขาเนี่ยขนาดอะคริลิกแข็งๆนะ ยังทำเล็บแอนยังปวดเลย
เฮ้ยได้ ไม่ขอโทษ ไม่เป็นห่วง แถมยังกังวลเต้นเล็บตัวเองอย่างเดียวเลย แอนคะ แอนช่างมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงานมากเลยค่ะแอน
มาจะประทับใจแล้วมาจะไม่ลืมแอน
ก็เล่นตบซะเนื้อหลุดขนาดนี้ คงไม่มีใครลืมลงหรอกค่ะแอน
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ